ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของออก้อนสอนเลข
วันที่ 23 ธันวาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 2 กับ 5 เจาะ 24 27 28 53 56 และ 57 เม็ดเดียว 25 ชุด 3 ตัว 952 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ออกก้อนสอนเลข
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ